ในส่วนของท้องฟ้าเองก็คงแตกต่างจากโลกของเราอย่างสิ้นเชิงครับ คือไม่มีทั้งดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือแม้แต่ดวงดาว ส่วนสีของท้องฟ้านั้นก็อาจจะเป็นสีม่วง สีดำ หรือสีเขียว และมีการเปล่งแสงเรืองรองจากแหล่งที่ไม่รู้ที่มา อีกทั้งยังมีวัตถุขนาดใหญ่ลอยอยู่ เช่นเศษซากของสิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่ชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายของก้อนหิน ซึ่งสภาพแวดล้อมโดยรวมแล้วคงไม่เหมาะกับสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์เราครับ ระบบนิเวศของสัตว์ประหลาดที่อยู่ภายในนั้น อาจมีการวิวัฒนาการเพื่อต่อสู้กับสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วและเนื่องจากขนาดตัวที่แตกต่างกันเป็นอย่างมาก อีกทั้งรูปร่างที่ดูคล้ายกับสิ่งมีชีวิตจำพวกแมลง หรือสัตว์ทะเลน้ำลึก จึงมีความเป็นไปได้ครับว่า พวกมันต้องซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ที่มืดมิดและอันตราย เพื่อหลีกเลี่ยงจากสัตว์นักล่าที่มีขนาดใหญ่กว่า มิติแห่งนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพจิตใจ ซึ่งอิทธิพลของมันมีผลทำให้ได้ยินเสียงกระซิบ หรือมองเห็นภาพลวงตา จนให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลาครับ